ค่ะวันนี้เรามาเขียนสคริปต์ให้กับตัวละครใช้แว่นขยายสำรวจสัตว์ตัวน้อยกันนะคะ ชื่อเรื่องของเราวันนี้ก็คือการเขียนสคริปต์ให้กับตัวละครใช้แว่นขยายสำรวจสัตว์ตัวน้อยค่ะ เรามาดูตัวละครในโปรแกรมกันก่อนนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างหรือว่าสัตว์ทุกตัวคุณครูจะเรียกว่าตัวละครนะคะ เราก็จะมีกบ ผีเสื้อตั๊กแตน แล้วก็แว่นขยายนะคะ สำหรับฉากหลังหรือว่าเวที คุณครูก็ สองจิตสองใจที่จะเลือก Blue Sky กับ Forest นะคะ มาดูการทำงานของตัวละครทีละตัวก่อนนะคะว่า ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยทำงานอย่างไรนะคะเริ่มที่การทำงานของแว่นขยายนะคะ แว่นขยายนะคะจะทำงานลำดับที่ 1 ก็คือให้เริ่มขนาดที่ 30 นะคะ 30% ค่ะ และ 2 ถ้าสัมผัสกับเมาส์ pointer ให้เคลื่อนที่ตามเมาส์ pointer ค่ะ แล้วก็ 3 ถ้าแว่นขยายสัมผัสกบ ให้เปลี่ยนขนาดทีละ 10 ค่ะ แต่ถ้าไม่สัมผัสกบให้ดูเงื่อนไขถัดไปค่ะ 4 แว่นขยายสัมผัสตั๊กแตนให้เปลี่ยนขนาดทีละ 10 ถ้าไม่สัมผัสตั๊กแตนให้เปลี่ยนขนาดกลับไปเป็น 30 เหมือนเดิมค่ะ ส่วนการทำงานของกบนะคะ กบกับตั๊กแตนจะทำงานเหมือนกันก็คือ เริ่มขนาดที่ 30 นะคะ และ 2 ถ้ากบสัมผัสแว่นขยายที่ให้ค้างไว้ 2 วินาที และให้เปลี่ยนขนาดเป็น 50% และให้เปลี่ยนท่าทางไปเรื่อยๆนะคะ และ 5 ถ้าไม่สัมผัสแว่นขยาย ให้เปลี่ยนขนาดกลับไปที่ 30% เหมือนเดิม ในหัวข้อที่ 2 3 4 และ 5 การทำงานของสคริปต์นี้จะทำซ้ำตลอดไปนะคะ เด็กๆนึกถึงบล็อกคำสั่งที่เราจะใช้ด้วยนะคะ ตะกี้บอกไว้ว่ากบจะเปลี่ยนท่าทางไปเรื่อยๆ หรือว่า costume ของกบนะคะ เรามาดู costume ของกบ กบจะมี costume ทั้งหมดเนี่ย3แบบนะคะ 1 หันหน้าไปทางขวา 2 หันหน้าไปทางซ้าย 3 ก็กระโดดขึ้นนิดนึง แล้วก็ลิ้นก็จะสั้นลงนะคะ อันนี้คือ costume ของกบค่ะ ส่วนการทำงานของตั๊กแตน ตะกี้บอกว่าการทำงานของตั๊กแตนเนี่ยจะคล้ายๆกับที่จะเหมือนกับการทำงานของกบ แต่ว่าด้วยขนาดของตัวละครที่เราเลือกมาเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะเซตค่าหรือว่าเริ่มขนาดที่เนี่ยต่างกันค่ะ ส่วนนอกนั้นก็เหมือนกันหมดเลยนะคะ คุณครูขออนุญาตข้ามไปนะคะ สำหรับ costume ของตั๊กแตนนะคะ ตะกี้เราบอกว่า next costume หรือว่าเปลี่ยนท่าทางไปเรื่อยๆ ท่าทางไปเรื่อยๆของตั๊กแตนก็จะมี 1 2 3 4 5 และ 6 นะคะ 6 ท่าทางนะคะ มาดูการทำงานของแว่นขยายนะคะ ตะกี้เราคุยกันไว้ว่าลำดับที่ 1 แว่นขยายจะต้องเริ่มที่ขนาด 30% นะคะ เราก็ไปที่บล็อกคำสั่ง Event นะคะ เพื่อเอาคำสั่ง When Green Flash Click มาใช้นะคะ จากนั้นเราลำดับที่ 2 เราไปที่กลุ่มบล็อก Look นะคะ เพื่อเลือก Set Size to แล้วก็เราก็ใส่ขนาด 30% ไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะข้อที่ 1 ไปต่อข้อที่ 2 กันนะคะ ถ้าแว่นขยายสัมผัสที่ mouse pointer ให้เคลื่อนที่ตาม mouse pointer นะคะ บล็อกคำสั่งที่เราจะเลือกใช้อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่ Control นะคะตะกี้เราบอกว่าให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็เลือกคำสั่ง forever มารอได้เลยนะคะ จากนั้นก็มาอ่านใหม่ ถ้าแว่นขยายสัมผัสที่ mouse pointer ให้เคลื่อนที่ตาม mouse pointer ถ้าก็ต้องดึงบล็อกคำสั่ง if then มาใช้นะคะ เราก็ดึง if then มาใช้ จากนั้นเราก็มาที่บล็อกคำสั่ง sensing เพื่อจะเอาคำสั่ง touching mouse pointer เนี่ยมาใช้ if touching mouse pointer then แล้วก็จากนั้นให้ go to mouse pointer ก็คือไปที่ mouse pointer นั่นเองนะคะ อันนี้คือการทำงานของแว่นขยายในข้อที่ 2 นะคะ ไปต่อข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าแว่นขยายสัมผัสกบให้เปลี่ยนขนาดทีละ 10 ถ้าไม่สัมผัสกบ ให้ดูที่เงื่อนไขถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเรามาที่ control แล้ว แต่ว่าคำสั่งมันบอกว่าถ้า และก็ถ้าไม่เราจะใช้ if then ไม่ได้แล้วนะคะ เราก็ต้องมาเลือกที่ if then else ตัวที่ 2 ตัวนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เงื่อนไขลงไปนะคะ if touching frog ก็คือถ้าเกิดว่าเราสัมผัสกบ ให้เราเนี่ยเปลี่ยนขนาดไปทีละ 10 นะคะ แต่ถ้าไม่ตรงนี้เป็นช่องว่างอยู่นะคะ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขที่ 1 ให้ไปต่อเงื่อนไขที่ 2 นะคะ ข้อที่ 4 นี้เป็นเงื่อนไขที่ 2 เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เงื่อนไขที่ 2 ทำอะไร ในข้อที่ 4 นี้นะคะ ต่อเนื่องจากข้อ 3 ก็คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่เงื่อนไขไม่ได้เป็นจริงให้ไปที่เงื่อนไขถัดไป ถัดไปก็คือเงื่อนไขนี้ค่ะ มาดูกันนะคะ มาที่บล็อก control ค่ะ เงื่อนไขซ้อนเงื่อนไขอยู่อีกก็คือว่า if then else นะคะ if then ถ้าเมาส์ไม่ได้สัมผัสกับ ก็คือตะกี้เมาส์ไม่ได้สัมผัสกับตั๊กแตน ก็มาเข้าสู่เงื่อนไขซ้อนมาอีกว่า ถ้าเมาส์ขอโทษค่ะตะกี้เงื่อนไขที่บอกถ้าไม่สัมผัสกบให้ทำเงื่อนไขถัดไป แต่เงื่อนไขของตั๊กแตนเนี่ยซ้อนอยู่ในเงื่อนไขของกบนะคะ เราก็มาถ้า if touching ตั๊กแตน then ให้เปลี่ยนขนาดของตั๊กแตนเนี่ยทีละ 10 แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ให้กลับไปที่ขนาดเดิมนะคะ เสร็จแล้วข้อที่ 4 การทำงานของแว่นขยายนะคะ มาดูการทำงานของกบกับการทำงานของตั๊กแตนนะคะ การทำงานของกบกับตั๊กแตนเนี่ยจะทำงานเหมือนกันอย่างที่ครูแจ้งเด็กๆไปแต่แรก เปลี่ยนกันตรงที่ขนาดนะคะ เรามาดูว่าการทำงานของกบตะกี้ข้อที่ 1 เริ่มที่ขนาด 30% นะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ เราไปที่บล็อกคำสั่ง event เอา when green flag click มาใช้ เอาคำสั่งเมื่อคลิกธงเขียวมาใช้ และจากนั้นไปคำบล็อกที่ 2 นะคะ กลุ่มบล็อก look เพื่อเอาอะไรมา เอาคำสั่ง set size to มาใช้นะคะ แล้วเราก็ตั้งไปว่าเราจะให้เริ่มที่ขนาด 30% ใส่ 30 ไปนะคะ จากนั้นข้อที่2นะคะเข้าสู่เงื่อนไขอีกแล้ว นั่นก็คือถ้ากบสัมผัสที่แว่นขยายให้ค้างไว้ 0.2 วิ และให้เปลี่ยนขนาดเป็น 50% และให้เปลี่ยนท่าทางไปเรื่อยๆนะคะ เราก็มาที่กลุ่มบล็อกคำสั่งนะคะ Control นะคะ เพื่อเอา if then else มาใช้นะคะ ถ้าแว่นขยายนะคะไปสัมผัสกับกบนะคะ ก็ให้ค้างไว้ 2 วินาทีนะคะ จาก 0.2 วินาที จากนั้นมาข้อที่ 3 ก็คือ set size to ให้เปลี่ยนขนาด ตะกี้เราเอา set size to มาจากไหนนะคะ เด็กๆกลับไปดูนะคะ set size to อยู่ตรงไหน เราก็เอา set size to มาใช้ และลำดับที่ 4 next costume เอา next costume มาใช้นะคะ ในข้อที่ขั้นตอนการทำงานนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันจะต้องพิจารณาว่าถ้าเป็นจริงเนี่ยให้ทำ3 กับ 4 แต่ถ้าไม่เป็นจริงไปไหนต่อไปดูกันค่ะ 5 ถ้าไม่สัมผัสแว่นขยายให้เปลี่ยนขนาดกลับไปที่ 10% เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือการทำงานของกบค่ะ แล้วก็การทำงานของตั๊กแตนก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน คุณครูขอไม่อธิบายการทำงานของตั๊กแตนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูการเขียนโปรแกรมใน Scratch กันเลยนะคะ เรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ คุณครูเปิด Scratch มาแล้วนะคะ หน้าจอเป็นแบบนี้ เริ่มตั้งแต่เลือกเวทีก่อนนะคะตะกี้บอกว่าเวทีที่ยกตัวอย่างให้เลือก Blue Sky กับ Forest นะคะ คุณครูเจอ Blue Sky แล้วเลือกเลยเวทีเรียบร้อยนะคะตัวละครไม่ใช้สไปร์แต่ว่าใช้แว่นขยาย แล้วก็กบตั๊กแตนนะคะ เราก็มาที่หมวด Animal นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำทีละ2ตัวนะคะทำทีละ2ตัวก่อน เลือกตั๊กแตนเจอแล้วต่อไปกบ กดอันนี้เหมือนเดิมกดตัวนี้ แล้วก็ แว่นขยายไม่ได้มีอยู่ในชุด a sprite นะคะ เราก็ไปอัปโหลดเด็กๆ ถ้าเราไม่มีไฟล์ไม่มีตัวละครเราก็อัปโหลดเพิ่มนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ อัปโหลด sprite อัปโหลด sprite sprite ของคุณครูอยู่ตรงนี้ คุณครูอัปโหลด โอเค มาแล้ว แว่นขยายมาแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ แว่นขยายของเราเนี่ยเราให้มีขนาด เดี๋ยวนะคะทำเรียงลำดับตรงนี้ก่อน เราจะทำแว่นขยายทำกบแล้วก็ทำตั๊กแตนนะคะ แว่นขยายเราให้มีขนาดที่ 30 ก็มาเปลี่ยนไซส์ตรงนี้ได้เลย แว่นขยายของเราทำอะไรบ้างก็ ก่อนอื่นก็เอา When Green Flag Click มาเลยนะคะ อยู่ในอีเวนต์นี่แหละค่ะ แล้วก็จากนั้นให้เอา คำสั่ง set size to นะคะ set size to set size to จะอยู่ที่ set size to ขอโทษค่ะอยู่ที่ look ค่ะ set size to อยู่ที่ look นะคะ ปุ่มบล็อก look นะคะ เราบอกว่าตรงนี้นะคะให้แว่นขยายของเรามีขนาด 30 จากนั้น เราก็จะต้องไปใช้คำสั่ง ถ้าเกิดว่าแว่นขยายของเรา สัมผัสกับเมาส์ pointer ให้เคลื่อนที่ตามเมาส์ pointer นะคะ if ค่ะใช้ if แต่ว่าเราจะต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็เอา forever มาก่อนนะคะ แล้วก็ถ้า แว่นขยายของเราสัมผัสเมาส์ pointer นะคะ เราก็ไปที่ sensing นะคะ เพื่อเลือก touching mouse pointer มาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ เมื่อ แว่นขยายสัมผัสกับเมาส์ เอ๊ะขอโทษค่ะ เมื่อแว่นขยายสัมผัสกับ mouse pointer แล้วให้ go to mouse pointer เราก็ไปเอาคำสั่ง go to มานะคะ มันจะมี go to ตรงนี้นะคะเราก็เปลี่ยนเป็น go to mouse pointer นะคะ ลองรันดูทีละนิดนะคะ โอเค จากนั้น เมื่อแว่นขยายของเราสัมผัสกับกบนะคะ ให้เปลี่ยนขนาดเป็น 10 เมื่อแว่นขยายของเราสัมผัสกับกบนะคะ ให้เปลี่ยนขนาดเป็น 10 แต่ถ้าไม่ให้ทำเงื่อนไขถัดไป เพราะฉะนั้นคำสั่งที่เราจะใช้เราก็จะต้องเอา control มาเพื่อเลือกคำสั่ง if then else มาใช้ if then else นะคะ มาใช้ต่อตรงนี้เลย ถ้าไม่ทำเงื่อนไขแรกก็ให้ทำเงื่อนไขถัดไปนะคะ เงื่อนไขแรกที่เราจะทำก็คือ เมื่อ touching เมื่อ mouse pointer ของเราแว่นขยายของเราเนี่ย touching กับกบนะ กบเราก็ไป touching แล้วเราก็เปลี่ยนตัวนี้นะคะ เลือก touching mouse pointer มาค่ะ เลือก touching mouse pointer มาปุ๊บ เราก็เปลี่ยนตัวละครว่าเมื่อสัมผัสกับตัวละครที่เราเลือกมานะคะ มันจะอยู่ในนี้หมดเลย เราก็เลือกมาเมื่อสัมผัสกับกบให้เปลี่ยนขนาด ให้เปลี่ยนขนาดนะคะ go to ขอโทษค่ะ change by เปลี่ยนขนาดใช้ change by change size by เดี๋ยวคุณครูลองตัวเลขก่อนนะคะ Change size by คุณครูมาที่ look เลือก change size by เราใช้ตัวแบบของก่อน change size by 10ค่ะจากนั้นถ้าไม่ล่ะ ถ้าไม่ให้ไปทำอะไรต่อ <coughs> ถ้าไม่ก็ให้ไปเงื่อนไขถัดไปต่อ แต่ว่าเงื่อนไขถัดไปเนี่ย มันมีเงื่อนไขซ้อนอยู่เราก็ไปที่ control เหมือนเดิม เอา if then else มาใช้นะคะ จากนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้สัมผัสกบ ถ้าสัมผัสกบให้ เปลี่ยนขนาดเป็น 10 แต่ถ้าไม่สัมผัสกบล่ะ ให้ไปไหน ก็ไปสู่เงื่อนไขที่ 2 ก็คือ ถ้าสัมผัสกับตั๊กแตน เราก็ไป touching ตรงนี้ แต่ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวตั๊กแตนเด็กๆดู คำศัพท์ตรงนี้นะคะ เมื่อสัมผัสตั๊กแตนให้ไป change size by ตรงนี้เราก๊อปได้นะคะ change size by ถ้าไม่ไปไหนต่อก็คือ set size to 30 เราก็ก๊อปมา เสร็จเรียบร้อยเราก็มาทดสอบแว่นขยายกัน คุณครู ดูว่าตัวใหญ่ไป แว่นขยายของเรา โค้ดที่ใช้กับแว่นขยายนะคะ เลื่อนไปตามเมาส์ pointer ก็เลื่อนแล้วนะคะ เลื่อนแล้วเรียบร้อยอ่ะไปเขียนสคริปต์ให้กับ กบกันต่อนะคะ อันนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราสามารถที่จะกลับมาเปลี่ยนขนาดได้ มาที่กบนะคะกบของเราเราก็จะใช้คำสั่ง when green tag click เหมือนเดิมนะคะกบคุณครู ขอเป็น30แล้วกันนะ ตัวเล็กลงแบบนี้นะ เดี๋ยวจะ เทสกับแว่นขยายก่อน โอเคมาที่กบ อีเวนต์เหมือนเดิมค่ะ when green tag click เหมือนเดิม set size to นะคะ Set size to ให้เป็น กบให้เป็น30ค่ะ จากนั้นมี forever มานะคะ ก็คือตะกี้เราบอกว่าข้อ 2 ถึง 4 ทำไปเรื่อยๆ ก็เอา forever มารอได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่เงื่อนไขก็คือ if then else นะคะ เข้าสู่เงื่อนไขก็คือถ้าสัมผัสกับ กบให้ รอ 2 วินาที แล้วก็เปลี่ยนขนาดเป็น 50 และก็เปลี่ยนท่าทางนะคะ ก็เอา if then else มาก่อน if คือ control เหมือนเดิม if then else นะคะ ส่วนตรงนี้ ไป touching นะคะ touching mouse pointer แต่ตรงนี้เมื่อสัมผัสกับกบ ให้เปลี่ยนเป็น อ๋อโอเคค่ะ อ๋อตรงนี้จะต้องเป็นเมื่อกบของเราสัมผัสกับแว่นขยาย นะคะ ให้ หยุดอยู่ตรง 2 วินาที 0.02 วิ 0. ขอโทษ 0.2 วินะคะ จากนั้นก็ให้ไป เปลี่ยนขนาดให้ใหญ่ขึ้น ตึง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  เปลี่ยนขนาดให้ใหญ่ขึ้นตรงนี้ก็ต้องมาต่อนะคะ เปลี่ยนขนาดให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ ใหญ่ขึ้นสัก50พอ จากนั้นให้ไปที่ Next Costume นะคะ อ๋อ Next Costume ของคุณครู อยู่ในลุคนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวคุณครูขอกลับไปที่กบนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ให้ทำอะไร เดี๋ยวเขียนโปรแกรมเสร็จก่อน คุณครูจะกลับไปที่กบนิดนึง ถ้าไม่ก็ให้กลับไปที่ขนาดเดิมนะคะ ขนาดเดิมก็คือ set size to นะคะ กลับไปที่ขนาด 30แต่ว่าเด็กๆดูกบของครูนะว่าทำไมคุณครูจะต้องเปลี่ยนก็คือตัวละครที่ครูเลือกมานะคะ ดูนี้นะคะ ตั๊กแตน costume จะไม่มีปัญหา แต่ว่ากบ costume ของคุณครูเริ่มมีปัญหาแล้ว ก็คือถ้า next costume หรือว่าเปลี่ยนขนาดไปเรื่อยๆเนี่ย ก็มีขนาดเดียวก็คือมี costume อันเดียวนะคะ การเปลี่ยนก็คือมองไม่เห็นนะคะ คุณครูขออนุญาตเปลี่ยน costume ของครูก่อนนะคะ ตัวนี้คุณครูจะให้เปลี่ยนก็คือให้หันหน้ามาทางนี้ costume ที่2คุณครูให้หันหน้ามาทางนี้ ลิ้นคุณครูก็ใช้ตัวนี้คุณครูก็ มันจะเกิน นี่ costume ที่2 costume ที่3คุณครูก็ duplicate มาอีกนะคะ ตรงนี้คือ duplicate ก็คือทำซ้ำ ตัวนี้ก็คือตัวนี้มันจะเหมือนตัวแรกมากเกินไป แต่ว่าคุณครูไม่เอา คุณครูจะให้ กระโดดขึ้นนิดนึง กระโดดขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ เรียบร้อย costume ของกบก็จะมีแล้ว3นะคะ กลับมาที่โค้ดเหมือนเดิมค่ะ เราลองทดสอบโปรแกรมก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วกบของครูขยับแล้ว แล้วก็เปลี่ยน costume แล้วตัวโตขึ้นแล้วจาก30ก็เพิ่มเป็น50แล้ว กลับมาตรงนี้นะคะ มาที่ตั๊กแตน ตะกี้คุยกันไว้ว่าตั๊กแตนกับกบเนี่ย โค้ดเดียวกันเพียงแต่ว่าขอให้เปลี่ยนขนาดของตั๊กแตนให้เล็กลงหน่อยนะคะ โค้ดเดียวกันหรือสคริปต์เดียวกันให้ทำอย่างนี้ค่ะเด็กๆกด Ctrl ค้างไว้ ลากสคริปต์มานะคะ แล้วก็ลากมาตรงไหนให้อย่างคุณครูลากจะใส่ตั๊กแตนก็ให้มันดุกดิกนิดนึงให้ตั๊กแตนดุกดิกนิดนึงนะคะ ปล่อย ในตั๊กแตนก็จะมีโค้ดละซึ่งเหมือนกับกบนะคะ เดี๋ยวนี้ดึงออกมา ของกบดึงออกมาหน่อยนะคะ ตั๊กแตนไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ก็คือคำสั่งเหมือนกันเมื่อตั๊กแตนของเราสัมผัสกับแว่นขยายให้เปลี่ยนขนาด เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนนิดเดียวก็คือตั๊กแตนคุณครูให้เป็น 20 20ก็จะล้นแว่นขยายของครูละ 10 แล้วกันนะคะ 10 คือเวลาแว่นขยายส่องแล้วเวลารันโปรแกรมแล้วเนี่ย จะได้เห็นชัดเจนนะคะคุณครูใช้ 10 ตัวเล็กลงละพอแว่นขยายส่องปุ๊บให้เปลี่ยนกลับมาที่ 30 พอ ส่วนถ้าแว่นขยายไม่ได้สัมผัสให้กลับไปที่ขนาด 10 แค่นี้ ลองรันโปรแกรมนะคะ ชู ใหญ่ละ แล้วก็ลากไปอย่างนี้เรื่อยๆ ทดสอบนะคะ ลองมาที่กบใหม่ รันโปรแกรม เปลี่ยนแล้ว ประมาณนี้คือการสำรวจสัตว์ตัวน้อยหรือว่าส่องสัตว์ตัวน้อยของเรานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมส่งผลงานมาประกวดกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งแว่นขยายไปให้ตามห้องนะคะ แล้วก็จะได้ทำงานและมีเครื่องมือใช้แบบคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ